บ้านกินเขาไปมัน บอก
ครับ
มองกินเนาะ
แม่
ไม่จอย
สาธุ เดี๋ยวมันลดลงมา ก่อนเปิด
สวัสดีแม่อายด้วยนะครับสวัสดีแม่อายนะครับเห็นเสยวะ ขนาดร้อยมากเลยร้อยมากเลยแบบนี้ เขามาเบิด พี่น้องสนใจผลิตภัณฑ์ตัวใดนะครับสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างแล้วก็สามารถพิมพ์ถามโปรโมชั่นกับแอดมินเขาได้เลยนะครับว่าเพิ่นสี มีโปรโมชั่นอหย่างแน่จังซี่พี่น้องบางคนอาจจะฟังผมบ่ทันหรือว่าบ่เข้าใจนะครับสามารถ ทักถามแอดมินได้เลยนะครับ ใครยังไม่เคยลองใช้สูตรโฟไลต้องลองนะครับ ใช้ดีไม่แพ้กันเลยคือเวลาเขาแปรงฟันจะไม่มีการเสียวฟันเลยแล้วก็รู้สึกแบบ เขาเอิ้นว่ามันหยอกอย่างหวานหวานไหมหวานหวานแล้วก็รู้สึกแบบว่า คือยังว่ากินลูกอมตลอดเวลาจริงนะแบบ กินแล้วแบบพอแปรงปุ๊บอยากกลืนฟองเข้าไปเลย มีโปรอะไรบ้างลูกยาสีฟันสองหลอดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนเคราตินนะครับคู่ละสี่ร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มีครีมอาบน้ำกับออร์แกนิกนะครับสามขวด คละกันได้นะครับสำหรับครีมอาบน้ำกับแชมพูออร์แกนิกนะครับสามขวดเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวอุดหนุนนะครับขอบคุณครับสาวเวียงพิง แม่หญิงล้านนาอู้ ซื้อก็มวนเลย ชื่อเพราะมาก สำหรับใครที่ เดินทางมา อยากมาเที่ยววันหยุดนะครับสามารถจองที่พักได้นะครับก็คือ โรงแรม The Boss Green นะครับพี่น้องสามารถถ้ากินเขาไปมัน บอก
ครับ
มองกินเนาะ
แม่
ไม่จอย
สาธุ เดี๋ยวมันลดลงมา ก่อนเปิด
สวัสดีแม่อายด้วยนะครับสวัสดีแม่อายนะครับเห็นเสยวะ ตาดีนะจะบอกให้ พี่น้องสนใจผลิตภัณฑ์ตัวใดนะครับสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างแล้วก็สามารถพิมพ์ถามโปรโมชั่นกับแอดมินเขาได้เลยนะครับว่าเพิ่นสี มีโปรโมชั่นอหย่างแน่จังซี่พี่น้องบางคนอาจจะฟังผมบ่ทันหรือว่าบ่เข้าใจนะครับสามารถ ทักถามแอดมินได้เลยนะครับ ใครยังไม่เคยลองใช้สูตรโฟไลต้องลองนะครับ ใช้ดีไม่แพ้กันลดอาการเสียวฟันแถมก็จะข้าวชากาแฟได้ดี อืม สำหรับฟลูออไรด์นะครับพี่น้องครับก็จะเป็นสูตรแบบ